สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านนะคะ ตอนนี้นะคะใบบัวน้องบีบีของเราก็มีคุณแม่ใจดีท่านมานะคะ ขยับตลาดกล้วยนะคะ ให้กับน้องใบบัวนะคะ คุณป้าสุนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ท่านเมตตาอวยพรวันเกิดให้กับลูกสาวบีบีจำนวน 800 คะแนนนะคะ มอบให้คุณแม่เลยนะพ่อควานนะคะ เพิ่มเติมให้คุณแม่ท่านด้วยเลยนะคะ ขออวยพรให้กับคุณป้าสุและครอบครัว จงมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอให้ป้าสุจงสมดังใจปรารถนา มีธุรกิจก้าวหน้าก้าวไกล ร่ำรวยเงินทองนะคะ คุณแม่คะขอบคุณที่คุณแม่ไม่เคยลืมลูกสาวหลาเลยนะคะ ทักมาในไลน์บอกบีบีขอให้ค้ำคุณนะลูกนะ ขอบคุณคุณป้าสุจ๋าด้วยเด้อค่ะ ขอบคุณที่คุณแม่เอ็นดูและเมตตาลูกสาวอย่างสม่ำเสมอค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ มาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับคุณป้าสุท่านเลยค่ะแม่ๆจ๋าเฮงๆปังๆกันทุกๆท่านด้วยนะคะ เริ่มป้อนได้เลยค่ะ โอ้นะคะ เริ่มป้อนได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ